มาแล้วค่ะมาแล้วท่านผู้ชมแอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบ้านเกิดของนักร้องนักดนตรีชื่อดังของเมืองไทยที่ไม่มีใครไม่รู้จักอย่างเสกโลโซหรือเสกสรรสุขพิมายกับกรณีศาลฎีกาสั่งจำคุกนอนคุกคืนแรกไม่ค่อยหลับมีโรคประจำตัวพกยามากินอยู่ระหว่างปรับตัวโอนเงินให้ลูกๆ4 ล้านก่อนเข้าเรือนจำรักห่วงใยคิดถึงสุดหัวใจของพ่อคนนี้ตั้งแต่ลูกๆอยู่ในท้องแม่ทุกอย่างที่พ่อสร้างก็เป็นของลูกๆทั้งหมด เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2568 ศาลฎีกามีคำพิพากษาตัดสินโทษนายเสกสรรสุขพิมายหรือเสกโลโซจำเลยคดีความผิดฐานต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่เสพยาเสพติดและมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจำคุก 2 ปี 12 เดือน 20 วัน ทั้งนี้คดีดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อปี 2560 เจ้าตัวก่อเหตุยิงปืนขึ้นฟ้าที่วัดเขาขุนพนม จังหวัดนครศรีธรรมราชในคืนวันส่งท้ายปีก่อนจะถูกเจ้าหน้าที่เข้าควบคุมตัวแต่เสกโลโซขัดขืนการจับกุมจนต้องใช้หน่วยอรินทราชเข้ารวบกระทั่งถูกแจ้ง 3 ข้อหาข้างต้นและมีการพิจารณาคดีเรื่อยมาโดยศาลชั้นต้นพิพากษาเมื่อเดือนตุลาคม 2561 จำคุก 1 ปี 18 เดือนและให้บวกโทษของศาลอาญาคดีทำร้ายร่างกายสาวหล่อคนสนิทภรรยาอีก1 ปี 3 เดือนรวมจำคุกทั้งสิ้น 2 ปี 21 เดือนต่อมาเมื่อเดือนพฤษภาคม 2563 ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้โทษเป็นจำคุก 1 ปี 15 เดือนบวกโทษจำคุก 1 ปี 3 เดือนที่รอการลงโทษไว้เป็นจำคุก 2 ปี 18 เดือนโดยไม่รอลงอาญาแต่เสกโลโซได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างฎีกาตีราคาประกัน 600,000 บาท จนล่าสุดวันที่ 20 พฤษภาคม 2568 ศาลฎีกาพิพากษาแก้ให้ลงโทษจำคุก 2 ปี 12 เดือน 20 วัน โดยไม่รอลงอาญา ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คุมตัวเสกโลโซไปยังเรือนจำพิเศษมีนบุรีเพื่อรับโทษต่อไป เขาพูดคุยและให้ความร่วมมือดี มีโรคประจำตัวที่จำเป็นต้องรับประทานยาต่อเนื่อง ช่วงคืนแรกสามารถปรับตัวได้ พูดคุยกับเพื่อนผู้ต้องขังได้ปกติ มีปัญหาการนอนหลับๆตื่นๆ และมื้อเช้าทานอาหารที่เรือนจำจัดให้ได้ตามกระบวนการกักขังผู้ต้องขังเข้าใหม่ ส่วน Facebook เสกโลโซพบว่าในวันที่ 20 พฤษภาคม 2568 เวลา 12:49 น.ยังได้โพสต์ภาพเซ็นเช็คแบ่งเงินให้ลูกๆทั้ง 3 คนเป็นจำนวนเงิน 4 ล้านบาท โดยให้น้องเสือลูกชายคนโต 2 ล้านบาท น้องกวางและน้องลอนดอน คนละ 1 ล้านบาท พร้อมเขียนข้อความบอกรักลูกสุดหัวใจว่า ลูกๆเอ๋ยพ่อรักห่วงใยคิดถึงพวกเจ้าสุดหัวใจของพ่อคนนี้ตั้งแต่ลูกๆอยู่ในท้องแม่ทุกอย่างที่พ่อสร้างก็เป็นของลูกๆทั้งหมดแต่ไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยเงินเพราะพ่อกับแม่ทราบดีว่าลูกๆใช้เงินเป็นและประหยัดเก็บออมและต่อยอดในการวางแผนเงินได้ดีกว่าพ่อกับแม่ซะอีกแต่อาจจะผิดตรงที่เวลามีให้ลูกๆน้อยและแม้ว่าจะเกิดปัญหาใดๆหนักหนาขนาดไหนแต่ดวงใจของพ่อคนนี้ไม่เคยเลยสักวินาทีที่จะไม่มีพวกเจ้าในหัวใจ ทั้ง3คนพี่น้องคือหัวใจดวงตาวิญญาณและลมหายใจของพ่อกับแม่ด้วยความห่วงใยพ่อของลูกๆก็เลยให้เงินก้อนกับลูกทั้ง3คนเพื่อฉุกเฉินในอนาคตจงเก็บรักษาใช้จ่ายออมให้ดีอย่าให้ใครมาหลอกได้เหมือนแม่พ่อกับแม่รักลูกทั้ง3คนพิสูจน์ได้หรือยังว่าความห่วงใยมันห้ามกันไม่ได้พ่อกับแม่จะอยู่เคียงข้างกำลังใจให้ลูกทุกๆนาทีตลอดไปขอให้เข้มแข็งและตั้งใจทำงานให้ดีขอให้สำเร็จตามที่ลูกๆปรารถนาในสิ่งที่ต้องการทั้งหมดอย่างรวดเร็วรักเสมอนะครับแล้วเจอกันอีกครับกำลังใจอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนมุ่งมั่นทะยานไปข้างหน้าอย่าหยุดยั้งอย่าหันหลังเหมือนที่พ่อเคยเป็นที่พ่อเคยทำขอให้ยึดมั่นในความสำเร็จ The show must go on ไทเกอร์พี่ใหญ่เอาไปเลย2ล้านอีอีเดีย1ล้านและเด็กลอนดอนเอาไป1ล้านแต่อย่าเผลอเอาไปซื้อเกมหมดนะคะลูกลอนดอนฮ่าฮ่า งานนี้มีแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์อย่างล้นหลามเช่นนานเท่าไหร่ก็รอครับแบ่งความเจ็บช้ำมาให้พวกเราได้นะครับผมรักพี่เสกครับและผมพร้อม support ครอบครัวพี่เช่นกันเป็นกำลังใจให้พี่เสกนะคะคนเราทุกคนเคยพลาดแต่ทุกอย่างคือบทเรียนขอให้พี่กลับมาเข้มแข็งกว่าเดิมยังมีแฟนเพลงที่รักและรอคอยพี่เสมอ ลูกผู้ชายกล้าทำกล้ารับแค่3ปีนานเท่าไรก็รอ วันนี้แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบ้านเกิดของเสกโลโซกันค่ะ สำหรับบ้านเกิดของเสกโลโซอยู่ที่บ้านโคกหนองไผ่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาเสกโลโซเคยเปิดบ้านหลังเดิมที่เคยเป็นบ้านเกิดและเติบโตมาตั้งแต่เด็กโดยบ้านหลังดังกล่าวเป็นบ้านไม้2ชั้นเสกเคยโพสต์รูปนี้พร้อมกับบอกว่าฉันเกิดที่บ้านหลังนี้บ้านพ่อใหญ่เชยแม่ใหญ่เพียรพิพัฒน์พ่อแอนแม่ของแม่ปลิวสุขพิมายนามสกุลเดิมพิพัฒน์อีกทั้งเสกโลโซยังเคยพาลูกๆไปเยี่ยมบ้านเกิดโพสต์ภาพลงบนเฟซบุ๊กเสกโลโซโดยมีแคปชั่นว่า แอดบ้านโคกหนองไผ่บ้านเกิดฉันเองอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้าน2ชั้นครึ่งไม้ครึ่งปูนรั้วสีชมพูภายในมีการนำป้ายไวนิลรูปของเสกโลโซติดไว้บริเวณโรงจอดรถเมื่อปี 2561 กรณีที่เสกโลโซยิงปืนขึ้นฟ้า 10 นัด เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2560 ภายหลังจากการเล่นคอนเสิร์ตภายในวัดเขาขุนพนม อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราช จนถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนำกำลังบุกจับดำเนินคดี จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสังคม ต่อมาผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปที่บ้านโคกหนองไผ่ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเสกโลโซ หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านขนาดกลาง ประมาณ 150 หลังคาเรือน ห่างไกลจากตัวเมืองโคราชประมาณ 50 กิโลเมตรพบว่าบ้านหลังนี้ในวันนั้นไม่มีใครอยู่ภายในบ้าน โดยได้ใส่กุญแจปิดประตูรั้วบ้านอย่างมิดชิด รั้วหน้าบ้านมีป้ายหน้าบ้านระบุชื่อ เสกสรรสุขพิมาย บ้านหลังดังกล่าวมีรั้วสีชมพู เป็นบ้านสองชั้น ครึ่งไม้ครึ่งปูน บนเนื้อที่ประมาณ1ไร่ มีกระต๊อบอยู่ข้างๆบ้าน บรรยากาศเป็นไปด้วยความเงียบเหงา มีคุณแม่ของเสกโลโซอาศัยอยู่คนเดียว ส่วนคุณพ่อเสียชีวิตไปนานแล้ว ตั้งแต่สมัยเขายังเป็นเด็ก ญาติสนิทคนบ้านเดียวกันต่างก็บอกว่าเสกโลโซเป็นคนกตัญญูรักและเป็นห่วงแม่มาก แม่ไม่ค่อยมีเวลาได้กลับมาบ้านเกิด แต่เวลาที่มาคอนเสิร์ตที่โคราชก็จะมารับแม่ไปดูทุกครั้ง เรียกว่าเป็นบ้านเกิดของศิลปินชื่อดังของเมืองไทย แม้ศาลฎีกามีคำพิพากษาตัดสินโทษแล้ว แต่ยังมีแฟนคลับเหนียวแน่นเข้าไปให้กำลังใจอย่างล้นหลาม และในวันเดียวกันยังโอนเงินให้ลูกๆ4 ล้านก่อนเข้าเรือนจำ บอกรักห่วงใยคิดถึงลูกๆสุดหัวใจ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ แต่ขอให้แสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะคะ ในครั้งต่อไป แอดมินจะชวนไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ